ปมเหตุ ที่มีการเสียชีวิตในครั้งนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นกรณีกราดยิงนะฮะ ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ย ทนาย อานนท์เองก็มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก แล้วก็เล่าถึงในส่วนของประเด็นการเสียชีวิตของเหยื่อนะฮะเขาบอกว่าทนายอานนท์เนี่ยมีการพูดคุยนะ ได้มีการพูดคุยกับทนาย ทนายคนล่าสุดนะฮะที่มีการพูดคุยกับคุณปัญญานี่แหละฮะจ่าสิบเอกปัญญาเนี่ยก่อนที่จะไปก่อเหตุดังกล่าวก็บอกว่าช่วงเช้าเองเนี่ยมีการไปขึ้นศาลศาลบอกว่าถ้าเกิดว่ารับสารภาพเองเนี่ยก็จะมีการลดโทษแต่ต้องไปขอหลักฐานพยานต่างๆเองเนี่ยเพื่อประกอบการพิจารณาโทษให้ลดโทษก็มีการแยกย้ายกับทนายและเวลาช่วงประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเองก็ปรากฏว่ามีเหตุกราดยิงที่เกิดขึ้น ซึ่งทนายอานนท์เองก็มีการพูดคุยกับทนายเจ้าของคดีนะตอนนี้ทนายอานนท์อยู่ในสายแล้วนะครับเราจะสอบถามสัมภาษณ์พิเศษนะครับกับทนายอานนท์กับเรื่องราวคดีที่เกิดขึ้นครับเป็นยังไงบ้างครับสวัสดีครับทนายอานนท์ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณสุวรรณครับ
ครับสวัสดีครับทนายทนายบอกว่าทนายได้พูดคุยกับทนายเจ้าของคดีครับชื่อทนายอะไรครับ
เอ่อคือตัวพี่เขานี่ผมขอใช้ชื่อย่อแล้วกันนะครับ ก็คือพี่ทนายสอ
ครับ ครับผม
เพราะพี่เขาไม่ไม่อยากเปิดเผยตัวครับแกขอไว้
ครับ ครับ
เนาะแต่ส่วนข้อมูลพี่เขาก็ฝากให้ผมช่วยชี้แจงให้ครับ
มียังไงบ้างครับชี้แจงเรื่องนี้นิดนึงฮะคดีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อคือคดีนี้ถ้าเรามองโดยภาพรวมนะครับหมายถึงว่าในส่วนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มูลเหตุจูงใจมันเกิดขึ้นได้หลายทาง เนาะถ้าเราจะมองอาจจะมองสภาพครอบครัวทะเลาะกับภรรยาไหมลูกหยุดเรียนไหม ถ้าสภาพงานออกจากราชการไหมสภาพจิตใจเขาติดยาไหมนิสัยหงุดหงิดอารมณ์ฉุนเฉียวไหม อีกส่วนหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้คือสภาพวันเกิดเหตุ
อืม
ครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
มีอะไรไปกดดันเขาแล้วทำให้เขาก่อเหตุในครั้งนี้ขึ้น
อืม
เนาะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าถ้าผมจะมองว่าในวันนั้นนะฮะตามที่ผมคุยกับทางทนายสอเนี่ย แกบอกว่าในวันนั้นน่ะมันมีการที่ขึ้นศาลนะฮะในช่วงเช้าวันที่หกตุลา ซึ่งในตอนนั้นตัวพี่เขาก็ยืนยันว่าตัวแกเนี่ยตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยคือเขามีแค่คดีเดียวนะฮะเรื่องครอบครองยาเสพติด ซึ่งก็คือครอบครองแค่หนึ่งเม็ด นะ
ครับ
ตัวยาเสพติดนี่แกถูกจับเมื่อวันที่ยี่สิบมกรานะครับในข้อหาว่าครอบครองแต่ไม่มีผลเสพ
อืม
นะฮะเป็นมูลเหตุให้แกได้ออกจากราชการ
ครับ
ทีนี้ในวันที่หกตุลาจึงมีการขึ้นศาล ซึ่งตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาก็ให้การปฏิเสธในช่วงแรก แต่ต่อมาเขาก็มารับสารภาพ นะแต่ในชั้นจับกุมนี่คือเขารับสารภาพมาก่อนนะ แล้วก็มาปฏิเสธที่ชั้นศาล
ครับ ครับ
แล้วก็มากลับรับสารภาพ
อืม
ซึ่งในการให้การกลับรับสารภาพนะฮะในส่วนของศาลท่านก็จะเออว่าจะลงโทษหนักไหมจะจำคุกจะรอการลงโทษหรือรอกำหนดโทษ ซึ่งการรอกำหนดโทษถือว่าไม่มีโทษ นะฮะตัวเขาจะบริสุทธิ์เลย
ครับ
สามารถทำกิจการงานทำงานอะไรปกติทุกอย่าง ซึ่งในการที่จะลงโทษเบาที่สุดนะ ศาลท่านก็จะต้องให้ส่งคุณงามความดี นะศาลท่านก็จะให้ส่งหนังสือรับรองความประพฤติวุฒิบัตร หนังสือรับรองความประพฤติหรือบัตรลูกเมีย หลักฐานการศึกษาสภาพครอบครัวอย่างเงี้ย แต่แต่ในส่วนนี้คือผมไม่ทราบนะว่าศาลท่านให้ไปเอาอะไรมา เนาะก็คือจะมีศาลแล้วก็ทนายเจ้าของสำนวนคือพี่สอเนี่ย
อือฮึ
ที่เขาก็บอกอ่าในส่วนนี้ก็จะบอกว่าเป็นวุฒิบัตร แต่ในนั้นคือผมไม่ทราบว่าเอาอะไรแน่
ครับผม
<laughs> ก็ก็คือทางพี่เขาก็บอกว่าเป็นความดีนั่นแหละนะแต่ซึ่งถ้าความดีโดยทั่วไปทนายเราจะรู้นะฮะตามมาตรา ห้าสิบหก ของประมวลกฎหมายอาญาศาลจะคำนึงถึง ประวัติอายุอาชีพสติปัญญาการศึกษาอบรมและเหตุอันควรปราณีอื่นๆนั่นก็คือควรจะมีหนังสือรับรองความประพฤติประวัติครอบครัว
อือฮึ
อ่าแล้วก็วุฒิการศึกษา นะครับ แล้วก็ในช่วงนั้นก็คือบ่ายวันที่หกตุลาซึ่งเขาจะต้องออกไปศาลบอกว่าให้ไปเอามาแล้วก็มาส่งช่วงบ่าย แล้วตื่นเช้าวันที่เจ็ดตุลาศาลท่านจะตัดสิน
อือฮึ
นะครับซึ่งตรงนี้ก็คือในวันนั้นที่เขายืนยันว่าสภาพจิตใจคือดีนะสุภาพอ่อนน้อมอ่าพูดมีสัมมาคารวะเข้าไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่คุยกับศาลได้ นะตรงนี้คือสภาพจิตใจก็ถือว่าเขาไม่ได้ว่าสติแตกอะไร
ครับ
นะเหมือนมีสติอยู่
อือฮึ
แต่ทีนี้ว่าข้อมูลยังเพิ่มเติมบอกว่าตัวพี่เขากับผู้ก่อเหตุเนี่ยคือแยกกันนะฮะก็คือช่วงประมาณ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมง
ครับผม
ซึ่งเขาก็ต้องเดินทางกลับไปบ้าน จุดมุ่งหมายคือทราบแล้วว่าต้องไปเอาอ่าวุฒิบัตรแล้วก็หนังสือคุณงามความดี นะครับทีนี้ในช่วงเกิดเหตุ สิบสองจุดสามศูนย์ ที่ทางพนักงานสอบสวนได้รับแจ้ง ทีนี้ถ้าเราประเมินว่าในการเดินทางกลับไปที่ตำบลอุทัยสวรรค์ นะจะใช้เวลาคือประมาณสามสิบนาที แต่ตัวผู้ก่อเหตุนะฮะมีเวลาในการก่อเหตุจากช่วงที่แยกออกจากศาลคือหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที การเดินทางสามสิบนาที หนึ่งชั่วโมง นะฮะหนึ่งชั่วโมงในตำบลอุทัยสวรรค์ เกิดอะไรขึ้น
อืม
นะฮะคือเป้าหมายเราทราบแล้วต้องไปเอาความดีวุฒิบัตร
ครับ
ทีนี้ผู้ก่อเหตุนะฮะไปส่งแม่ที่บ้านถูกไหม อ่าแม่ไปเอาวุฒิบัตรแต่ตัวเขานะฮะกลับออกไป แล้วไปทำอะไรที่อบต.นะฮะ
อืม
ซึ่งหลังจากที่ผมมีการวิเคราะห์เหตุการณ์นะฮะก็มีชาวบ้านในในเขตพื้นที่โทรเข้ามาหาผมให้ข้อมูลเยอะแยะเลย นะฮะซึ่งทุกคนบอกว่าน่าจะไปขอหนังสือรับรอง
อือฮึ
นะฮะเขาเขาเขาโทรหาผมเลยนะฮะหลังจากที่ผมวิเคราะห์
ครับ
ทีนี้อ่าไม่เป็นไร หลังจากที่ขอหนังสือรับรองนะครับแล้วก็คือเขาจะต้องเอาไปส่งศาลในช่วงบ่ายถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วจึงมีการเกิดระเบิดขึ้น
อืม
ถ้ามองดูว่าจุดมุ่งหมายเขาอาจจะขอหนังสือรับรองหนึ่งหนังสือรับรองใครรับรองได้บ้างอบต
อือฮึ
หน่วยงานราชการอ่าหรือแม้กระทั่งอ่าประวัติการเรียนของลูกซึ่งอยู่ในศูนย์ศูนย์อ่าเด็กเล็ก นะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก นี่แหละฮะทีนี้เราก็ถึงมาเดากันว่าเกิดอะไรขึ้นเขาถึงไม่พอใจ สภาพผมมองว่า อ่าเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมสภาพครอบครัวสภาพการงานไม่สำคัญเท่าวันที่เกิดเหตุ
อือฮึ
นะฮะเพราะตอนเช้าเขาไม่ได้สติแตกอะไรแต่เขามีจุดมุ่งหมายที่เขาต้องการอะไรไปส่งใคร
อืม
ใช่ไหมฮะและทีนี้พอเกิดสภาพตรงนั้นขึ้นจึงเกิดเหตุการณ์ ผมมองดูว่าน่าจะเป็นในแนวของการโกรธแค้นมากกว่า นะฮะสภาพโกรธแค้นและโดนกดดัน
ผมได้
นะครับผมมองอย่างนี้
ผมได้เห็น ผมได้เห็นข่าวได้ได้เห็นเหมือนกับได้เห็นข่าวผ่านมาว่าในส่วนของทางนายกอบตบอกว่าทาง คุณปัญญาเนี่ยไปขอหนังสือรับรองความประพฤติแต่ปรากฏว่านายกอบตเนี่ยไม่ให้
ครับ
แล้วคุณปัญญาบอกว่าเดี๋ยวงั้นจะไปขอขอกับทางญาติๆที่เป็นทนายความดีกว่า
ครับ
ไอ้นี้ไอ้นี้ทำไมเขาถึงไม่ให้ครับทนายครับมองตรงนี้นิดนึงครับ
มองตรงนี้คือเกี่ยวกับคดีเกี่ยวกับยาเสพติดเขาถือว่าเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับสังคมส่วนรวมกระทบต่อสาธารณะ ซึ่งหน่วยงานราชการจะแอนตี้แล้วก็ทางนโยบายของผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างจะเข้มในเรื่องนี้ไม่อยากให้เข้าไปยุ่งเกี่ยว
อือฮึ
นะฮะทีนี้แต่การที่ประกาศนโยบายเนี่ยไม่ได้ออกจากมหาดไทยโดยตรงแต่อาจจะออกจากหน่วยส่วนราชการหัวหน้าส่วนราชการอาจจะกำหนดว่าตรงนี้ให้หลีกเลี่ยงนะไม่รับรอง
อืม
ซึ่งทนายปกติที่ที่ให้ออกไปนี่คือก็ได้รับการตอบรับมาว่าไม่มีหน่วยงานที่รับรองให้ แต่เหตุที่ต้องทนายต้องให้ไปก็คือตามมาตราห้าสิบหกที่ผมว่า
ครับ
นะจะต้องมีวุฒิการศึกษาคุณงามความดีประวัติครอบครัวนะฮะเพราะว่ามาตราห้าสิบหกจะประกอบด้วยว่าโทษจำคุกที่จะโดนเนี่ยไม่เกินห้าปีศาลมีอำนาจที่จะลดโทษสถานสถานเบาได้ เมื่อคำนึงถึงอายุประวัติความประพฤติสติปัญญาการศึกษาอบรมและเหตุอันควรตานี
อืม
นั่นคือเราต้องไปหาเอกสารพวกนี้มาประกอบคดี นะฮะเพื่อที่จะให้ศาลท่านตัดสินสถานเบา นั่นก็เลยเป็นที่มาของการที่ว่าทนายต้องการเอกสารตัวนี้เพื่อมาช่วยลูกความ แต่ส่วนราชการก็หัวหน้าส่วนต่างๆก็ไม่อยากเกี่ยวข้องกับยาเสพติด นี่แหละครับคุณสุวรรณ
ครับในประเด็นเรื่องนี้เองเนี่ยในการที่ที่เขาบอกว่ามียาครอบครองไว้หนึ่งเม็ดเองเนี่ยตอนนี้ก็ศาลก็ยังไม่ตัดสินว่าเขาผิดหรือเขาถูกแต่เพื่อไปหาเอกสารเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์เพื่อพิสูจน์ตัวตนเองกับหน่วยงานต่างๆของภาครัฐกลับไม่ให้ฮะก็เลยเป็นเหตุแบบนี้ไหมฮะ
ก็มีส่วนครับ เพราะว่าหนึ่งไอ้ความที่คนไม่รู้เนี่ยคือไม่รู้ว่าศาลท่านจะตัดสินยังไง
ครับ
แต่ในเบื้องต้นคือเขารับสารภาพ
ครับ
ทีนี้อยู่ในดุลพินิจของศาลว่าจะตัดสินหนักหรือเบา
อืม
แต่ด้วยความที่ศาลท่านให้ไปเอามาเข้าใจไหมครับ
ครับ
ทีนี้เราคือได้รับคำสั่งแต่เราไม่รู้เลยว่าจะเอาไปทำอะไรมีความสำคัญมากน้อยขนาดไหน คืออ่าเราต้องเอาไปส่งท่านให้ได้หนึ่งความกลัวศาลความกลัวติดคุกมันก็เลยบังคับให้ต้องดิ้นรนในการไปหาเอกสารตัวนี้
อืม
แต่ทีนี้พอส่วนราชการไม่ตอบรับ เนี่ยก็ก็คิดดูนะครับคุณสุวรรณว่าเขาจะไปแก้ปัญหายังไงเขาจะเครียดขนาดไหน
อืม
นี่แหละฮะก็น่าเห็นใจอยู่บางครั้ง
อืม ความจริงในส่วนของโทษของเขาจริงๆ ถ้าศาลลงโทษก็คงจะลงโทษสถานเบาลงอาญาหรือว่าคุมประพฤติทำคุณประโยชน์ใช่ไหมฮะ แค่ยาเม็ดเดียวเนี่ยฮะ ปกติแล้วฮะ
ตามที่ผมมองรูปคดีตอนนี้คือรอกำหนดโทษเลยนะครับ
ครับ
ที่คุยกับพี่เขาเนี่ยแนวโน้มว่าจะรอกำหนดโทษคือไม่มีโทษเลยเบากว่าด้วย เบามากแล้วแกมีแค่คดีเดียว
อืม อืม
นะฮะ คือไม่ไม่ได้ว่าโทษหนักหนาสาหัสถึงจะต้องติดคุกเผลอๆว่าอาจจะขอกลับเข้ารับราชการได้ด้วยซ้ำเพราะรอกำหนดโทษ ไม่มีโทษถือว่าไม่มีโทษ
อืม ชนวนเหตุสำคัญก็คือ
นี่แหละฮะผมว่าเป็น ใช่เป็นปัจจัยที่โดนกดดันมาก
ครับ อืม
ครับตรงนี้
แล้วทีนี้ในฐานะทนายเองเคยเจอลักษณะแบบนี้บ่อยไหมฮะ เวลาให้ไปขอหนังสือรับรองจากหน่วยงานราชการเองเนี่ยเขามีเขาเขาเขารับรองให้ไหมครับทนายครับ โดยปกตินอกจากคดีอื่นครับ
อ่า <laughs> ครับคุณสุวรรณอันนี้ผมประจำนะฮะลูกความ
ครับ
feedback กลับมาคือไม่มีหน่วยงานไหนออกให้
อืม
จนบางครั้งผมบอกโอ้ถ้าไม่มีจริงๆก็เออไปเอาข้าราชการครูแต่แต่ถ้าพระนี่ก็เลี่ยงไว้หรือไม่ก็ผู้นำชุมชนหรือไม่ก็เอาข้าราชการก็ได้หน่วยงานไหนก็ได้
ครับ อืม
นะฮะซึ่งส่วนมากจะได้รับการตอบรับคืออ่าไม่ได้รับหน่วยงานไหนรับรองมาเลย
อืม
จริงๆนะฮะอันนี้เรื่องจริงเลยไม่ไม่ไม่มีใครเอามาส่งทนายได้ นะครับ
อืม
อันนี้เจอกับตัวเลยครับคุณสุวรรณครับ
โอ้โห นี้ก็ในฐานะที่เป็นทนายความชื่อดังเนาะ อย่างนี้พอมีเคสแบบนี้ตัวอย่างเองเนี่ย
ครับ
มันจะมีแนวทางไหมที่จะบูรณาการไม่ให้เกิดเหตุลักษณะแบบแบบนี้เกิดขึ้นบ้าง เพื่อจะเป็นการบรรเทาไม่ให้เกิดเหตุลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น เพราะเผอิญว่ามีโทษนิดเดียวเองแต่ไปขอหนังสือรับรองเนี่ยเกี่ยวกับยาเสพติดไม่ได้เลย ผมก็เข้าใจนะว่าหน่วยงานราชการเองก็ไม่อยากมีการส่งเสริมในเรื่องของยาเสพติด แต่ทีนี้มันก็ต้องมองว่าโอกาสที่เขาจะกลับตัวมาเป็นคนดีเองก็มีเหมือนกันนะฮะ ทนายมีมุมมองยังไงบ้างครับในเรื่องนี้เพื่อจะแก้ไขปัญหาครับ
ครับ ตรงนี้นะครับทนายอยากแนะนำว่าในส่วนหนังสือรับรองความประพฤติก็เป็นส่วนหนึ่งที่ศาลท่านจะนำมาวินิจฉัยในการที่จะลงโทษสถานเบา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะไม่จำเป็นจะต้องมีหนังสือหรือไม่ก็ได้ อาจจะเอาลักษณะว่าประวัติการศึกษาคุณงามความดีด้านอื่นเคยบริจาคทานอ่าหรือเคยไปกวาดลานวัดหรือไปถ่ายรูปว่าเราไปบำเพ็ญประโยชน์อะไรได้ไม่จำเป็นต้องเป็นหนังสือรับรองความประพฤติ นะครับอาจจะเป็นวุฒิการศึกษาของลูกมีภาระที่ต้องรับผิดชอบดูแลอ่าเราดูแลครอบครัวดีไหมประมาณนี้ครับก็ก็ถือว่าเป็นประวัติอายุอาชีพสติปัญญาการศึกษาอบรม
อืม
ไม่จำเป็นต้องเอาเหตุอันควรตาในอื่นซึ่งคือหนังสือรับรองความประพฤติศาลท่านก็ลดโทษให้ครับไม่ต้องไปกดดันมากนะฮะบางคนไม่รู้คือเครียดจริงๆนะไม่เอาก็ได้ตรงนี้
อืม อืม
นะครับ
อืม
ก็ก็อยากฝากฝากบอกด้วยนะสำหรับคนที่ต้องคดีอ่าแล้วต้องการหนังสือรับรองความประพฤติที่ให้ทนายบอกให้ไปเอาเนี่ย อ่าคือเราไม่ต้องก็ได้เอาส่วนอื่นไปประกอบศาลท่านก็ลดโทษให้อยู่แล้วครับ
อืมโอเคครับ
นะครับ
ครับวันนี้ต้อง
แต่เราไปบังคับส่วนราชการคงยาก
ยากใช่ไหมครับ
นะครับตรงนี้เข้าใจ
ทนายเคยไปขอให้ลูกความไปขอแล้วก็ไม่ได้
ครับผม ไม่เคยได้เลยครับยืนยัน
ไม่เคยได้เลยนะฮะในเรื่องนี้อ่ะก็อย่างที่ดีก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วกันเนาะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับวันนี้ก็ขอบคุณทนายมากนะครับที่ให้เกียรตินะฮะให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการข่าวชัดประเด็นจริงครับขอบคุณมากนะครับทนาย
ใช่ครับ ครับขอบคุณครับคุณสุวรรณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ โอเคครับก็จบไปนะฮะในส่วนของเรื่องปมเหตุนะฮะกราดยิงนะฮะสามสิบหกศพนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งศพก็คือเจ้าตัวเองนะฮะที่ต้องเสียชีวิตก็คือฆ่าตัวตายหนีความผิดนั่นเองครับอ่ะมาดูอีกเรื่องนึงก่อนนะครับก่อนจะเข้าเบรก